ใครที่แบบว่าต้องการโน้ตบุ๊กสายทำงานที่สเปคหลุดโลกเวอร์วังอลังการนะครับ มันมาเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือเจ้า MSI Prestige 16 นะครับ ที่ผมบอกได้เลยครับว่า CPU เขาแรงระดับ Intel Core Ultra 9 185H นะครับ แถมน้ำหนักของเขาเนี่ย 1.6 กิโลเท่านั้น ที่สำคัญเขามาพร้อมกับ Wi-Fi 7 Bluetooth 5.4 หน้าจอเนี่ย 4K HDR OLED และยังไม่พอครับ เขามีการ์ดจอแยก 4060 และที่สำคัญเลยก็คือ เครื่องนี้เนี่ยแบตเตอรี่โคตรอึด สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT นะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งครับ ผมนบ Extreme IT นะครับ ก็ต้องบอกกันตรงๆครับว่ายุคสมัยนี้เนี่ยมันเป็นยุคของโน้ตบุ๊กสายทำงานที่บอกว่าสเปคแรงเหลือเกินนะครับ แล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งเครื่องที่ผมได้จับได้ลองได้ test ได้ดูได้สัมผัสแล้วผมก็แบบฮะมันแรงขนาดนี้เลยเหรอ มันเฮ้ย มันใส่มาขนาดนี้เลยเหรอ นี่คือโน้ตบุ๊กสายทำงานนะครับ ที่เขาใช้ CPU Intel Core Ultra 9 นะครับ 185H แน่นอน CPU รหัสเนี้ยหลายคนก็น่าจะเห็นความแรงกันไปแล้ว มันแรงมาก แต่เครื่องนี้เขาไม่ได้ให้สเปคที่แบบ CPU แรงอย่างเดียว มีการ์ดจอแยกเขาให้ทุกอย่างมาแบบจัดเต็มมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักเครื่องนี้นะครับผมบอกเลยว่า 1.6 กิโลเท่านั้นโคตรเบานะครับ คุณสามารถพกพาไปไหนมาไหนก็ได้สะดวกมากๆ และที่สำคัญเลยก็คือไซส์ของหน้าจอครับ เครื่องนี้เนี่ย 16 นิ้วนะครับ เป็นโน้ตบุ๊กหน้าจอ 16 นิ้วที่น้ำหนักเพียงแค่ 1.6 กิโล และตัว body ของเขาครับ ด้านหลังเนี่ยบอกเลยดูเรียบสายทำงานมีโลโก้ MSI อยู่นะครับที่มันจะเป็นสีเงินเงินอย่างนี้นะครับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นแบบรอยนิ้วมือยากมากๆ คือผมลองกดลองจับอะไรต่างๆเนี่ยแทบจะไม่เป็นรอยนิ้วมือเลยนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องครับ ความหนาของเขาเนี่ยเรียกว่าแทบไม่หนาเลยดีกว่า ใช้คำว่าบางมากนะครับ แล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยมาค่อนข้างครบนะครับอ่ะไหนๆมาพอร์ตการเชื่อมต่อแล้วเรามาพูดกันนิดนึงแล้วกันด้านข้างตรงนี้นะครับ มีไฟบอกสถานะนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวช่องเสียบหูฟังไมโครโฟน พร้อมทั้งในส่วนของตัว SD card reader นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบช่องใหญ่เลย แล้วก็จะมีในส่วนของตัวพอร์ตแลน RJ45 อันนี้แอบงงเหมือนกัน เฮ้ยโน้ตบุ๊กสายทำงานยังคงมีพอร์ตแลนมาให้อันนี้สุดมากนะครับ ด้านหลังครับมีพอร์ต HDMI มี USB Type A นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว USB Type C 2 ช่องที่เป็นในรูปแบบของ Display นะครับที่สามารถต่อออกหน้าจอได้นะครับ แล้วก็เป็นในรูปแบบของตัว Thunderbolt นะครับ ซึ่งตรงนี้มีเขียนเอาไว้เลยครับ 140 วัตต์ อันนี้ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเลยนะครับ รองรับชาร์จ PD 140 วัตต์ ปกติโน้ตบุ๊กเนี่ยเจอ 65 วัตต์ 100 วัตต์ ตัวนี้ 140 วัตต์เสร็จเรียบร้อย ดังนั้นคุณพกอะแดปเตอร์ตัวไม่ต้องใหญ่มากชาร์จโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ได้สบายๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างตรงนี้ครับ มีในส่วนของตัวช่องระบายความร้อนพร้อมทั้งช่องสำหรับเอาไว้ล็อกโน้ตบุ๊กนะครับ หมายความว่าเครื่องตัวนี้มีช่องระบายความร้อนทั้งหมด 3 ช่อง 1 2 และ 3 นะครับ ทีนี้เรามาดูโน้ตบุ๊กกันดีกว่า เปิดขึ้นมาปั๊บผมต้องบอกตรงนะครับว่ามันเปิดเครื่องค่อนข้างเร็วมาก อันนี้ก็ตามมาตรฐานของตัว Intel Evo ในส่วนของตัว panel หน้าจอตัวนี้นะครับ เป็น panel แบบ OLED ซึ่งสีสันเนี่ยโหดมาก DCI-P3 100% นะครับ ความละเอียด 3,840 คูณ
1 162,400 มันเกิน 4K แล้วกัน ปกติเนี่ยมันจะเป็น
3,840 คูณ 2,100
เท่าไหร่เนี่ยแหละครับ อยู่นิดๆหน่อยๆ แต่อันนี้มันเป็นหน้าจอแบบ 16:10 มันก็เลยทำให้มีความกว้างขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับ ก็ 4K กว่าๆ อันนี้ไม่ธรรมดานะครับ และทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ด้านบนตรงนี้คุณแอบเห็นนี่ไหมครับ มันมีกล้องเว็บแคมแล้ว MSI เนี่ยเขาก็พัฒนามาเรียบร้อยแล้วนะครับ คือตัวกล้องเว็บแคมตัวนี้เนี่ยเขาจะมีในส่วนของตัวปั๊บนี่ครับ private shutter ที่เอาไว้ป้องกันเวลาแบบ กลัวว่าเฮ้ยโน้ตบุ๊กเราจะโดนแฮ็กกล้องเว็บแคมหรือเปล่า อันนี้ก็เป็น private shutter มาเลยนะครับ ซึ่งตัวกล้องเนี่ยจะเป็นแบบ IR camera ที่เป็นแบบ Full HD และเขาก็ยังมาพร้อมกับตัวไมโครโฟนนะครับที่เป็นแบบ Dual Microphone ก็คือตรงนี้มันจะสามารถรับเสียงตัวของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดครับ แน่นอนพอมันเป็นแบบไซส์ 16 นิ้วนะครับเขาก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็นโซน numpad ครับแล้วก็จะเป็นโซนที่ใช้งานปกติ มีไฟ backlight ใต้คีย์บอร์ดนะครับพร้อมทั้งในส่วนของตัวปุ่มเปิดเครื่องตัวนี้ รองรับการสแกนลายนิ้วมือ fingerprint ผ่านที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัว touchpad เรียกได้ว่าโคตรใหญ่ โอ้โห ผมเอามือทาบนี่แบบขนาดไซส์ประมาณมือผมเลยนะครับ แล้วก็พร้อมทั้งสติกเกอร์ Intel Evo ที่เป็นสติกเกอร์เทพนะครับ ที่แบบทำให้รู้ว่านี่คือโน้ตบุ๊กที่ผ่านมาตรฐานนะ พร้อมทั้งในส่วนของตัวการ์ดจอครับ เครื่องนี้ RTX 4060 นะจ๊ะ มีการ์ดจอแยกมาพร้อมกับ RAM อีก 32 กิก และที่สำคัญเลยการเชื่อมต่อเครื่องนี้ครับ Wi-Fi 7 รองรับ Bluetooth 5.4 รองรับนะครับ รองรับจริงไหม เดี๋ยวผมจะลองมาเปิดเช็คให้ดูแล้วกัน เพราะหลาย ๆ คนจะแบบว่า เฮ้ย ยังไม่รู้เดี๋ยวนี้ Windows 11 เนี่ยเขาสามารถตรวจเช็คได้แล้วนะครับว่าเราเชื่อมต่อWi-Fi รูปแบบใดความเร็วเท่าไหร่อะไรยังไง อันนี้ไม่ต้องไปลงโปรแกรมเสริมเพิ่มเติมแล้วนะครับ ตรงนี้มีเขียนบอกเอาไว้ชัดเจน ตัวนี้นะครับก็จะแสดงผลเอาไว้ว่ามันคือ Wi-Fi 7 นะครับ เชื่อมต่อสัญญาณโปรโตคอลแบบ6 กิกนะครับ แล้วก็ความเร็วในการเชื่อมต่อเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับระยะทางนะครับ อันนี้ก็โชว์อยู่ประมาณ 1,400 มันจะวิ่งอยู่ 1,400 ถึง 3,000 กว่าๆอันนี้มีบอกไว้หมดนะครับ แล้วก็ผมแอบ test speed เน็ตเอาไว้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน มาบนี่คือทดสอบแบบใช้งานจริงณโต๊ะตรงนี้นะครับ ก็จะได้speed download เนี่ยแบบ 1,464 นะครับ อัพโหลดอยู่ที่ 930 กว่าๆก็เน็ตบ้านผม 2,000 ทับพันก็เรียกว่าวิ่งเกือบเต็มนะครับ อันนี้ขนาดไร้สายนะ ถือว่าทำออกมาได้แบบไม่ธรรมดาเลย แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยดีไซน์แบบสุดยอด แต่เครื่องตัวนี้มันยังมีความลับอีกหนึ่งสิ่งครับ ซึ่งผมจะพาไปแกะดูกันว่าความลับที่อยู่ข้างในเนี่ยคืออะไรไปชมกัน แกะออกมาเรียบร้อย นี่คือความลับของด้านในตัวเครื่องตัวนี้ครับ สิ่งหนึ่งที่ผมบอกไปแล้วว่าเครื่องนี้แบตอึดแน่นอน อึดที่1เนี่ยก็คือ CPU Intel Core Ultra ตัวใหม่เนี่ยเขาประหยัดไฟมาก แต่อึดที่2นะครับที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือ 99.9 WH ครับเขาเขียนเอาไว้อย่างชัดเจนและตัวใหญ่มาก อารมณ์แบบประชดเลยอ่ะไม่ต้องไปนั่งส่องว่าแบบ
เอ้ยตรงนี้ป้าย label กี่โวลต์อะไรต่างๆ
ใหญ่แบบทะลุตาจริงคือเปิดมาโป้ง 99.9 วัตต์อ้าวโอ้โห เรียกว่าประกาศศักดาให้โลกรู้ว่าโน้ตบุ๊กสายทำงานที่แบตอึดอ่ะมันควรจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ และในเรื่องของช่องการเชื่อมต่อต่างๆนะครับก็จะมีในส่วนของตัว M.2 อยู่ 1 ช่องนะครับ ซึ่งมันจะมีบาง body ที่จะได้ 2 ตัวนะครับ แต่ว่ารุ่นตัวนี้ที่ผมได้รับมาเนี่ยจะมีช่องเชื่อมต่อ M.2 เพียงแค่ช่องเดียว ถ้าคุณอยากจะอัปเกรดจะต้องถอดตัวเก่าออกแล้วติดตั้งตัวใหม่เข้าไปนะครับ ส่วนแรมจะเป็นแรมฝังบอร์ด 32 กิกกับโน้ตบุ๊กสายทำงานผมมองว่าเพียงพออยู่แล้วไม่ต้องไปเพิ่มอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนเรื่องของระบายความร้อนนะครับ heat pipe 1 2 3 3 เส้นด้วยกันนะครับ แล้วก็มีพัดลมซ้ายขวา 2 ตัวนะครับในการระบายความร้อนออกทางด้านหลังแล้วก็ด้านข้าง อันนี้ก็เรียกว่าเหลือกินเหลือใช้ครับสำหรับโน้ตบุ๊กเจ้าตัว MSI ตัวนี้ เอาเป็นว่าเราไปลอง test ความแรงกันดูดีกว่าว่าเจ้าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยแรงขนาดไหนไปชมกันครับ ก็สำหรับสเปคเครื่องนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว Intel Core Ultra 9 185H ตัวใหม่ล่าสุดเลย ตัวนี้บอกได้เลยว่าแรงระดับคอมเดสก์ท็อปสบายๆ จริงๆ ครับ ตัวนี้จะเป็น CPU แบบ 6P Core 8E Core 2 LP 22 Thread เป็น CPU ที่มีตัวชิป AI อยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเมนบอร์ดตัวนี้รองรับ PCIe 4.0 ตัว RAM นะฮะจะเป็น DDR5 32 GB นะครับ ตัว bus ความเร็ว RAM ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 5,600 เมกะเฮิรตซ์ด้วยกันนะครับ ซึ่งเขาจะเป็น RAM แบบฝังบอร์ดนะครับอย่างที่เราแกะให้ดูไปนะครับก็เป็นชิปของ SK Hynix นะครับ ในส่วนของตัวการ์ดจอเป็นตัว Intel Arc ที่อยู่ใน CPU ซึ่งผมพูดตรงๆครับโน้ตบุ๊กบางแค่นี้เล่นเกมลื่นนะครับ CPU เขาแรงจริงการ์ดจอเขาก็แรงนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวความแรง CPU ครับ CPU Single Thread 736.7 บ้าบอ โอ้โห นี่ถือว่าแรงมากนะ แล้วก็ในส่วนของตัว Multi Thread เนี่ยอยู่ที่ 8,419 แต้ม เอาจริงๆ ตัว Intel Core i7 รุ่นก่อนหน้าที่มันเป็นแบบโน้ตบุ๊กที่มันไม่ใช่ตัว Core Ultra อันนี้มีหนาวเหมือนกันนะ แล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดจอเครื่องนี้นะครับ จะเป็นตัว RTX 4060 นะครับ ก็การ์ดจอแยกก็แรงไม่แพ้กันนะครับ ในส่วนของตัว SSD ครับ ตัวนี้จะมีความจุอยู่ที่1 TB นะครับ Read 3,675 Write อยู่ที่ 3,000 Random 4K อยู่ที่ 82 เป็น SSD ที่แรงอีกแล้วนะครับ แล้วก็การ์ดจอผมลืมแอบบอก ตัวการ์ดตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบ TGP ที่ 55 วัตต์เท่านั้นนะครับสำหรับ 4060 แล้วก็ในส่วนของตัวโปรแกรม Geekbench 6 นะครับ Single Core เนี่ยจะอยู่ที่ 2,293 Multi Core จะอยู่ที่ 12,285 แต้มด้วยกันนะครับ และต่อมาอย่างโปรแกรม Cinebench 2024 นะครับ GPU เนี่ยจะได้คะแนนที่ 8,213 แต้มนะครับ Multi Core เนี่ยจะอยู่ที่ 914 แต้ม แล้วก็ในส่วนของตัว Single Core เนี่ยจะอยู่ที่ 110 แต้มด้วยกันนะครับ และในส่วนของตัว Cinebench R23 นะครับ Multi Core จะอยู่ที่ 17,358 แต้ม แล้วก็ Single Core เนี่ยจะอยู่ที่ 1,885 แต้มด้วยกันครับ ต่อมาอย่างโปรแกรม PC Mark 10 กันบ้างดีกว่า ตัวนี้ได้คะแนนสกอร์รวม อันนี้ผมแอบตกใจเหมือนกันทะลุ 7,000 นะครับ ได้ 7,234 แต้มกับโน้ตบุ๊กบางๆ เบาๆ เครื่องนี้ และในส่วนของตัว 3D Mark ครับ Fire Strike เครื่องนี้ครับ การ์ดจอ RTX 4060 ล่อไปที่ 18,118 แต้ม กราฟิกสกอร์เนี่ยได้อยู่ที่ 19,127 แต้มนะครับ และต่อมาอย่างตัว Port Royal นะครับจะอยู่ที่ 4,676 แต้มครับ Speedway นะครับจะอยู่ที่ 2,003 แต้มครับ และในส่วนของตัว Street Nomad นะครับจะอยู่ที่ 1,778 แต้มครับ และ Time Spy นะครับจะอยู่ที่
894 แต้มครับผม สุดท้ายกับคะแนน CPU กันบ้างนะครับ ตัวนี้ Multi Thread เนี่ยจะอยู่ที่ 8,103 แต้มในส่วนของตัวคะแนนแบบ1 thread นะครับ อันนี้แรงแบบแอบตกใจเลย 958 แต้ม เกือบจะถึง 1,000 แต้ม ซึ่งอย่าลืมนะครับว่านี่มันคือ CPU ที่อยู่ในโน้ตบุ๊กบางเบานั่นเองครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองดูโปรแกรมสายทำงานกันต่อบ้างครับ อย่างเช่นเจ้าตัว V-Ray นะครับ ตัวนี้ได้คะแนนอยู่ที่ 1855 แต้มด้วยกันครับ และก็ในส่วนของตัวโปรแกรมตัดต่อเครื่องนี้บอกได้เลยว่าตัดต่อชิลๆนะครับ ยิ่งพอมาเป็นในส่วนของตัว CPU ที่เป็น Core Ultra เนี่ยเขามีแบบ encode ตัวใหม่ เขามีในส่วนของตัว Core AI ทำให้การตัดต่อเนี่ยเรียกว่าลื่นมากๆ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับผมจะลอง render แบบอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยแบบไม่ต้องมานั่ง setting อะไรให้ยุ่งยากก็คือตัดเสร็จพร้อมที่จะ render นะครับโปรแกรมตัวนี้ Mac Source H264 นะครับลอง Export กันดูว่าใช้เวลาเกิน 2 ชั่วโมงหรือเปล่ากับโน้ตบุ๊กบางๆเบาๆ อย่าลืมว่านี่คือคลิป 4K ที่ผม render กับความยาวประมาณ 13 นาทีครับ ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับเวลาในการ render อยู่ที่ 1 ชั่วโมง 6 นาที เอาตรงๆ แอบตกใจมาก ผมเคย test พวกโน้ตบุ๊กเครื่องแรงๆ gaming โหดๆ CPU ตัวท็อปการ์ดจอ 4090 เวลาในการ render เข้าไปนะครับ เรียกได้ว่าแทบจะเท่ากันเลย ไม่ธรรมดาจริงๆครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองดูกับการเล่นเกมบนเครื่องนี้ดีกว่าว่ามันจะเล่นได้ไหมกับโน้ตบุ๊กสายทำงานตัวนี้ ลองดูกับเกม Wukong กันนะครับ อันนี้ผมจะปรับเป็นแบบ Full HD นะครับ ที่มันเป็น 1920 แบบคูณ 1,200 เพราะว่ามันเป็นหน้าจอแบบ 16:10 นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Graphic Setting นะครับ ผมจะปรับ DLSS on ไว้นะครับ Ray Tracing ผมไม่เปิดนะครับ แล้วก็ Graphic Preset เนี่ย ปรับเป็นระดับ High นะครับ อาจจะไม่ได้แบบสูงที่สุดโหดที่สุด แต่เอาให้แบบได้ความสวยงามแล้วก็เล่นกับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ได้ เดี๋ยวลองดูกันครับเปิดมาครับ frame rate จะอยู่ที่ประมาณ 60 frame rate แบบนิ่ง ๆ สบาย ๆสำหรับเกม Wukong เกมนี้ บอกเลยโน้ตบุ๊กทำงานก็มาเถอะครับ ยุคนี้ CPU เขาโหดจริงนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดจอ RTX 4060 ตัวนี้ที่มันเป็นแบบTGP ไม่เต็ม แต่ผมก็บอกตรงๆว่ามันก็ยังเล่นได้แบบสบายๆนะครับ ความร้อนของตัวเครื่องครับกราฟิกนะครับจะอยู่ที่ 65 องศานะครับ แล้วก็ได้ในเรื่องของตัว CPU ที่อยู่แบบ70 องศาถึง 80 องศาเท่านั้นนะครับ CPU ถือว่ากินไฟค่อนข้างต่ำแล้วก็ได้การ์ดจอที่กินไฟไม่โหดทำให้เครื่องตัวนี้มันแบบบางเบาใช้งานได้แบบสบายๆนั่นเองครับ Average Frame สำหรับเกม Wukong นะครับอยู่ที่ 60 เฟรมพอดีเป๊ะ Max Frame เนี่ย 68 Min Frame อยู่ที่ 54 ใครที่แบบว่าอยากจะเอามาเล่นเกม Wukong แต่ว่าขอโน้ตบุ๊กบางๆทำงานได้ไหม MSI ตัวนี้จบแน่นอนที่สำคัญ OLED ด้วยนะครับจออย่าลืม ลองดูอีกสักเกมหนึ่งแล้วกันนะครับอันนี้เราไม่ได้เน้นในเรื่องของการเล่นเกม แต่ว่ามันก็เล่นได้เนาะลองดูเกมสบายๆอย่าง Valorant บ้างเมื่อกี้เกมโหดไปแล้ว ปรับเป็นแบบ 4K ครับ กราฟิก setting สูงสุดทั้งหมดปรับลดรอยหยัก 8x อันนี้โน้ตบุ๊กสายทำงานจริงๆครับ ก็ 120 เฟรมครับสำหรับใครที่แบบอยากจะเล่น Valorant สบายๆครับ
ชิวอ่ะผมบอกเลย ว้า นะครับ ใครที่แบบต้องการนะครับ ผมมองว่าเครื่องตัวนี้ตอบโจทย์จริง คือคุณพกพาไปทำงาน อันนี้แบตเตอรี่ก็อึด คุณอยากจะแบบพักผ่อนเล่นเกมกับเพื่อนตอนช่วงเย็นอะไรอย่างนี้ คุณก็สามารถเล่นได้นะครับผม เกินเบอร์มากกับโน้ตบุ๊กน้ำหนักกิโลกว่าป้าบป้าบลื่นๆครับตัวนี้ ส่วนอุณหภูมิก็ยังคงยืนยันอยู่ที่ประมาณ 70 องศาเท่านั้นนะครับ อาจจะมีแวบๆ CPU ไปที่ 80 องศานิดๆ แต่ก็ตกลงมา 70 กว่าองศาแบบรวดเร็วเลยโอเค ประมาณนี้สำหรับเจ้าตัวเกม Valorant ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Prestige 16 AI ตัวนี้นะครับ ต้องบอกตรงๆว่า โอ้โห รอบนี้ทาง MSI คือกลับมาทวงบัลลังก์อย่างของแท้จริง ๆ นะครับ การ์ดจอ 4060 ถึงแม้ว่าจะเป็นตัว 55 วัตต์ก็ตามที แต่มันก็แรงเหลือล้นครับ ในส่วนของตัว RAM 32 GB SSD 1 T คือเหลือกินเหลือใช้ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือตัวแบตเตอรี่ ที่เรียกได้ว่าอึดแล้วทนมาก เพราะความใหญ่ของเขานะครับที่แบบว่าให้มาแบบจัดเต็มมากๆ และที่สำคัญเลยก็คือน้ำหนักเพียงแค่ 1.6 กิโล รอบนี้คือ MSI ทำการบ้านมาดีจริง ไม่มีอะไรให้ผมติเลย พอร์ตนี่ก็คือให้มาแบบค่อนข้างครบแถมได้ PD แบบ 140 วัตต์ ดังนั้นใครที่แบบว่าต้องการโน้ตบุ๊กสายทำงานสักหนึ่งเครื่องนะครับ เครื่องนี้น่าจะเป็นตัวตอบโจทย์ของคุณแล้วแหละครับ แต่แน่นอนครับ ความแรงทุกอย่างเนี่ยมันมาพร้อมกับราคาที่คุณจะต้องจ่ายนะครับ เครื่องนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 67,990 บาท แต่คุณก็ไม่ต้องตกใจนะ ถ้าสมมุติคุณเกิดชื่นชอบจริงๆเนี่ยเขาก็จะมีรุ่นอื่นที่ CPU ต่ำกว่าอะไรอย่างเงี้ยลงมานะครับใน range ราคาประมาณ 40,000 กว่าก็มีขายเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสเปคที่คุณอยากจะเลือกซื้อแล้วกันนะครับ วันนี้ผมมารีวิวตัวเทพตัวเด็ดของเขาก็ราคาก็แรงตามความแรงของตัวเครื่องนะครับ ก็ลองดูแล้วกันสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ